เพื่อแสนยากแสนสิปากกาเวาน้ำเจ้าผู้เมีย นางกระบอกเอื้อเฟื้อคิดหำกระนิ่งดูมีแต่อูทู่แข็งโกรธเก็บกับหาย ในตอนนั้นพระอภัยบายเอาได้อนุทินขึ้นเป่า บายปีแก้วสาแล้วเป่าไปผู้ฟังเอ๋ย
ให้มึงเป่ามาโหลด เป่าเป็นเพลงไม่รอดคุกกับว่าได้ยากภาษา
โอ้ว่าพระอภัยของเมียเอ๋ย ไม่หมายเฉยเมียแล้วหรือทูลกระหม่อม พระสิ้นเยื่อ
เฮียไม่มาที
ขาดใจไม่ยินยอม จะกลับครองเมียยักษ์หักหรือไทย
สิสมุโล
ผีเสื้อน้ำที่มากกระนั้นหรือ
เฮียไม่มานี่
ที่หมายยื้อหยุดพี่นี้มาไกล ถึงกายเมียจะแกร่งแข็งกว่าใคร แต่หัวใจเมียกรอบด้วยบอกบาง
สิสมุโล
เพราะเป่าปีชี้เป็นเคยเห็นอยู่
ออกมาแม่
แต่นี้ดูเหมือนว่าจะผ้าขวาง
เจ็บปวดเหลือเกิน
จึงเป่าปีชี้ตายหมายรถผ่า กับโฉมนางสุวรรณมาลี แล้วสุดกายพ่ายแพ้ลงแผ่หลาง ดิ้นไปมาด้วยปวดไปทุกที่ สิ้นชีวิตเป็นฉากอสุรี โอ้ความรักภักดีไม่มีอย่าง
กลับไปที่ของเจ้าเถอะ นางผีเสื้อสมุทร อย่าโศกเศร้าเสียใจลูกเอ้ย คนกับยักษ์มันอยู่น้ำกันมาได้ เอาละว่าแต่พวกเจ้าสิไปใส่มาใส่กันต่อจากนี้
หลวงตาเจ้าค่ะ
หืม
ผู้ข้าบ่มีมองไปดอกเจ้าค่ะ
อ้าว
ผู้ข้ากับครอบครัว ก็สิขออาศัยไปเพิ่งกับหลวงตาสิได้บ่น้อเจ้าค่ะปฏิบัติพระถากนะเจ้าค่ะ
เออ ถ้า เช่นนั้นก็ได้ลูกได้ได้อยู่น้ำพอนี่ละเอาสังกะลีทั้งสาม ไปหาจัดเตรียมที่รับที่นอนให้พวกเขาเด้อลูกเด้อเออเอาเอาเอาไปไปไปหาพักรับหาพักนอนคงสิเมื่อยยางมาอิดมาล่ะ สันติสุขเอ้ยโทรศัพท์มาเอาน้ำปูทางในพี่เด้อ ไป ไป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 